ลงใช่ไหม
ยังกำลังขึ้นเรื่อยๆ
กำลังขึ้นใช่ไหม
ครับ
เห็นนะไอออกเลยไหมครับคุณลุง พอล้างสะอาดสะอาดเนี่ยไอมันจะออกไอของความเย็น
มันก็ล้างที่ครั้งมันไม่ออก
เท่าไหร่
60เลยเฮีย
60ใช่ไหม ไล่อากาศนิดนึงแล้วเติมไปฟืดหนึ่งพอ เติมไป พอปิด พอปิด พอละโอเค เพราะเวลาเราเติมน้ำยาทุกครั้งเนี่ยเราดูแล้วสมมติมัน60ใช่ไหมเราก็ต้องเผื่อไป65เพราะเวลาเราปลดเกปลดสายเกออกเนี่ยน้ำยาจะหลุดออกไปแล้วเนี่ย1 ปอนด์หรือครึ่งปอนด์อย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ต้องเผื่อไปนิดนึงเผื่อน้ำยาหลุดออกไปไง นะเวลาล้างทุกครั้งเราก็ต้องตรวจเช็คน้ำยาไปด้วย ต่อล้างแล้วก็ตรวจเช็คน้ำยาดูอุณหภูมิของ หน้านี้ด้วยว่ามันร้อนไหมอุ่นไหม โอเคครับพอ
ปิด ปิดยังเดี๋ยว
ปิดละ ปลดก็ปลดเร็วๆด้วย น้ำยาจะได้หลุดออกน้อยที่สุด อันนี้คุณลุงผมเติมน้ำยาให้แล้วนะฮะมันขาดนิดหน่อย